กองทุนธนาคารขยะรีไซเคิล ชุมชนศรีสว่าง หมู่ที่ 15 ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการคัดเลือกเป็นธนาคารขยะต้นแบบ ระดับอำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันกองทุนธนาคารขยะรีไซเคิล ชุมชนศรีสว่าง หมู่ที่ 15 ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี มีสมาชิกทั้งหมด 97 ครัวเรือน ขายขยะรีไซเคิลได้ทั้งหมดจำนวน 7,740.5 กิโลกรัม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสวีทรัพย์พร้อม นายอำเภอโพไซค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องธนาคารขยะต้นแบบนะคะ ก็ตามที่กระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้มีประกาศเรื่องให้ดำเนินการมาตรการด้านความสะอาดนะคะ แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับการจัดการขยะอย่างถูกวิธีนะคะนำมาสู่โครงการจังหวัดสะอาดนะคะ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปี 2567 แล้วก็มีนโยบายว่าในปี 2568 ก็จะยังคงรักษาแชมป์อยู่ต่อไปนะคะ วันนี้ก็จะนำมาขออนุญาตนำเสนอธนาคารขยะต้นแบบของอำเภอโพไซซึ่งก็จะมีการขับเคลื่อนนะคะ โดยใช้หลัก 3R นะคะ ก็คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ซึ่งกระบวนการก็จะเป็นลักษณะก็คือเริ่มตั้งแต่ต้นทางนะคะ ต้นทางก็คือรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะ ให้พี่น้องประชาชนในชุมชนของเรานะคะ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการคัดแยกขยะตั้งแต่ครัวเรือนนะคะ แล้วก็ระดับกลางนะคะ ก็จะเป็นการดำเนินการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพไซนะคะ ก็จะเป็นคนดำเนินการเรื่องการขนส่งขยะที่พี่น้องได้คัดแยกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ปลายทางนะคะ ก็คือการจัดการขยะอย่างถูกวิธีนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือนำโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพไซเหมือนเดิมนะคะลำดับถัดไปก็จะเรียนเชิญท่านนายกนะคะ ช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับการขับเคลื่อนนะคะ รวมถึงกลยุทธ์ในการดำเนินงานจนประสบความสำเร็จนะคะ
เทศบาลตำบลโพไซนะครับได้ สนองนโยบายของรัฐบาลจังหวัดและก็อำเภอในเรื่องของการจัดการขยะ ก็คือ เราทำโดยรูปแบบของธนาคารขยะนะครับ อยู่ที่ชุมชนต่างๆ วันนี้เรามาที่ชุมชน ศรีสว่างนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลโพธิ์ไทรนะครับ ซึ่งเรา ธนาคารขยะนะครับ ก็มีขยะแบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับ คือขยะเปียกนะครับ ขยะเปียกเนี่ยเราจะไปทำปุ๋ยนะครับ แล้วก็อีกขยะประเภทหนึ่งก็คือขยะอันตรายนะครับ เราจะแยกไว้ ในการไปส่งที่ให้อบจ.มา รับไปทำลายนะครับ เราจะรวมเป็นจุดๆไว้นะครับ อีกขยะประเภทหนึ่งก็คือขยะรีไซเคิลนะครับ ซึ่งเราจะมาดำเนิน รวบรวมไว้จำหน่ายนะครับ ซึ่งแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์อย่างเช่นตรงนี้นะครับทำเป็นหมวกได้นะครับใส่ได้นะครับนี่นะครับกันแดดเวลาออก ตรวจการตรวจงานนะครับ ก็สามารถที่จะทำเป็นหมวกได้ อีกส่วนหนึ่งก็ขยะทั่วไป ซึ่งขยะทั่วไปนี้นะครับ เราก็จะรวบรวมเอา ให้รถขยะขนไป ฝังกลบนะครับ ที่บ่อขยะที่อำเภอเขมราฐซึ่งวันเที่ยวก็จะลดลงนะครับ เราสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้นะครับ ปีหนึ่งประมาณ 90,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้คือผลจากการทำธนาคารขยะของเทศบาลตำบลโพธิ์ไทรครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายวิชัยศรัทธาคังตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ได้สนับสนุนขับเคลื่อนกองทุนธนาคารขยะรีไซเคิลชุมชนศรีสว่าง เพื่อรักษาความสะอาดในชุมชน และเป็นการ สร้างมูลค่าขยะเหลือทิ้งตามนโยบายจังหวัดสะอาดครับผม
โพไซใส่ใจคัดแยกขยะ เพื่อเป็นเมืองสะอาดสุขภาพดี เย้